สวัสดีครับ เนื่องในวัน แม่แห่งชาตินะครับ วันนี้ก็ ขออวยพรให้คุณแม่ ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะครับ และก็ ขอให้คุณแม่ แม่แม่ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ และอยู่ กับลูกกับหลานไปได้นานๆเช่นกันนะครับ วันนี้ พาน้องพัง ช้อนทองนะครับ มา ไหว้คุณแม่นะครับ แล้วก็หลังจากไหว้แม่เสร็จก็ ให้อาหารน้องต่อนะครับ ก็คือวันนี้ เรา ถือว่าเป็นโอกาสดีในการเปิดช่อง เป็นคลิปแรกๆของเรานะครับ ก็ฝาก พ่อๆแม่ๆที่ผ่านเข้ามารับชม ช่อง พังช้อนทองก็ฝากให้ท่าน กดติดตามหรือแชร์ เพื่อให้ท่านอื่นได้เข้ามาร่วมรับชมและเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปของ ช่อง พังช้อนทองนะครับ ซึ่งเป็นช่องน้องใหม่นะครับ ซึ่งมีผู้ติดตามยังไม่มากนะครับ ก็ ขอให้พ่อๆแม่ๆที่ผ่านเข้ามานะครับ ช่วยติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นทักทายพูดคุยครับ กับน้องพังช้อนทองนะครับ ก็ น้องพังช้อนทองของเราก็เป็นช้างซึ่งตกงานนะครับ แต่ก่อนก็ มีงานทำก็ตอนนี้ ติดช่วงโควิดไม่มีงานทำก็กลับมาอยู่ที่บ้านของเรานะครับ ก็ดูแลน้องเขาอย่างดีนะครับ ตอนนี้น้องน้องเป็นช้างที่น่ารัก เชื่องแล้วก็ เป็นมิตรกับทุกคนนะครับ ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุหรือว่า ใครที่ผ่านเข้ามา ก็สามารถเข้าไป ใกล้ชิด และเป็นมิตรกับน้องพังช้อนทองได้นะครับ เขากันก็ จะดูแลน้องอย่างเป็นอย่างดีนะครับ ก็ฝาก พ่อพ่อแม่แม่ ช่วย เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามหรือแชร์ให้ท่านอื่นๆ ได้เข้ามา ติดตาม ให้ด้วยนะครับ ก็ น้องช้างของเราก็เพิ่งมาอยู่ ที่บ้านของเราได้ยังยังไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็กำลังปรับสภาพนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ให้อยู่ ยังไม่มีที่อยู่ที่เป็นถาวรนะครับ ก็ฝากกับ น้องพังช้างทองพลายช้างทองก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่กับพัง ไอ้พลายช้างทองยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ ก็ ยังไม่มี งบประมาณที่จะสร้างบ้านให้น้องนะครับ ก็ขออาศัยอยู่กับ น้องพลายช้างทองไปก่อนนะครับ แม่พังช้างทองนะครับ นี่ก็ ที่อยู่ค่อนข้างคับแคบนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามดูแลน้องเขาอย่างดีนะครับ ดูแลเป็นอย่างดี ก็ให้น้องเขาได้รับประทานอาหาร ให้อิ่มทุกวันทุกมื้อนะครับ เห็นน้องเขา <laughs> สนุกสนานกับการได้กินหญ้านะครับ ก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นช่องน้องใหม่ที่เรายังมีคลิปวิดีโอยังไม่มากนะครับ เพิ่งเป็นคลิปที่ที่สองนะครับที่เราลงนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม